ศาสตราจารย์ดร.วิทยา อมรกิจบำรุงครับ
ก็รองศาสตราจารย์ดร.นงลักษณ์มีทองนะคะมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะชื่อผลงานที่เราได้รับรางวัลในวันนี้นะคะก็คือแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนจากแกลบและขยะโซลาร์เซลล์ค่ะ หลักๆเนี่ยคือเราทำนวัตกรรมแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนเนาะตอนที่เราเริ่มงานนี้จริงๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่เรากลับมาจากต่างประเทศนะคะเราก็มองเห็นว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยในบ้านเราเนาะเรื่องพลังงานเรื่องระบบกักเก็บพลังงานสำหรับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่มันต่อเนื่องอย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือทั่วโลกมันสำคัญมากแล้วบ้านเราเองเนี่ยมันยังไม่มีเนาะณตอนนั้นนะคะก็คือ10กว่าปีแล้วที่เราคิดว่าเราต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างเราก็เลยหันมามองว่าไอ้อะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยมันควรจะมาจากฐานที่เรามีทรัพยากรเหล่านั้นในประเทศด้วย เราก็มองว่าเฮ้ยอันนี้แหละเป็นหนึ่งในโอกาสของประเทศเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยัง impact คนในมุมกว้างของประเทศด้วยเพราะว่าตัวแกลบเนี่ยจริงๆคือเราก็รู้เนาะคือคนที่ผลิตแกลบก็คือชาวนานะคะก็คือคนที่น่าจะยังมีโอกาสน้อยยังมีรายได้น้อยนะคะก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสในการสร้าง impact ทำให้ชาวนาได้มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะ จริงๆเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้มองว่าเป็นอุปสรรคเท่าไหร่คือต้องบอกว่าทีมงานของเราเนี่ยมหาลัยขอนแก่นค่อนข้างให้การสนับสนุนเราอย่างดีมากๆนะคะแล้วก็ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์มากๆในประเทศเราแต่คือตอนที่มาเริ่มจากศูนย์ในที่นี้เนี่ยพอเรามองดีๆแล้วจริงๆแล้วคนที่เริ่มมาก่อนเราอย่างเช่นอาจารย์ของเราอาจารย์วิทยาหนักกว่าเราอีกนะคือถ้าเรามองทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปซะหมดน่ะมันจะทำไม่ได้ ต้องบอกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลในฝันของทีมนวัตกรรมมหาลัยขอนแก่นนะคะหนึ่งในสาเหตุเพราะว่ารางวัลที่ได้รับก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 จริงๆก็เป็นเหมือน role model เนาะในการเป็นนวัตกรของประเทศนะคะ
ความจริงอยากให้ทุกๆท่านในการที่จะทำนวัตกรรมต่างๆนี้เขาเรียกว่าให้ดูสิ่งแวดล้อมประเทศไทยแล้วก็ปรับให้มันใช้ได้กับบริบทของประเทศไทยทั้ง raw material ทั้งสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ผมว่าไม่มีอะไรยากนะครับเพราะว่าอุปสรรคเนี่ยส่วนมากเวลาผมทำด้วยกันกับอาจารย์นงรักเนี่ยถามว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่เราทำกันนั่นเองมันก็จะ ประสบความสำเร็จได้ครับ